สวัสดีครับสวัสดี FC ก็พี่น้องชาว YouTube คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีสะเกษแม็คโครซิ่งอีกคลิปนะครับ ก็ยังอยู่กับทีมงาน ช่างก๊อฟนะครับหรือว่า ทีมงานเสียชาญนะครับ เชียงกงรังสิต เขามีเชียงกงอยู่รังสิตนะครับ ซื้อรถให้ลูกน้อง ให้ทำงาน ก็ยังเกาะติดอยู่เหมือนเดิมนะครับ เที่ยวสุดท้ายครับ ที่เทตรงไฟแม่ ไม่ได้เข้าหมู่บ้านนะครับก็เลย วิ่งถึงเย็นได้ อ้อมนี่หน้ารถนี่อ้อมไป ไม่มีบ้านใครนะครับ แล้วก็คนไม่ค่อยสัญจรด้วย เที่ยวสุดท้ายยังมีมาอยู่ครับ 6 โมงแล้ว 6 โมง 5 นาทีแล้วครับ 6 โมงเย็น นี่ ไฟแสงสีเสียงครบครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดสับกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง ช่องศรีสะเกษแม็คโครซิ่งนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ คลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไปกับเจ้าสิงห์ไฮเทค 195 ของเสี่ยทูลก็แล้วกันครับ เอา ต้องเปิดกระจกขับแล้ว มืดมองไม่เห็นแล้ว ช่างก็เปิดประทุนแล้วครับ จกฟิล์มหนาจัด เพิ่มแสงช่วยครับ เริ่มมืดแล้วนะ หน้านี้ก็จะมืดเร็ว สว่างช้านะครับ หน้าหนาว สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ